ทุกคนแจ็คพอตแล้ว วันเจอเห็ดดำขาส้ม Gul trumpet Rödgul trumpet Taxsvamp
ออกจากบ้านเข้าป่า
เยอะมากเลยค่ะทุกคนจ๋าเห็ดดำ
มาไกล
ขาส้มสวีเดนออกแล้วจ้า
โลกสดใส ชีวิตได้เรียนรู้
เดี๋ยววันเก็บให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน
ความเป็น ขาส้มของเขา
เห็ดมันปู
นี่ค่ะเจอเป็นกลุ่มใหญ่
ยามอดขึ้น
สวยมากค่ะทุกคน เห็ดดำขาส้มค่ะ เดี๋ยวเด้อมันต้อง เก็บใส่ถุงทุกคน วันมารีบๆนะคะ วันก็เลยไม่ได้เอาตะกร้ามาหลายใบค่ะ นี่มีเวลาน้อยนะคะ แต่ว่ามีถุงเพียบค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็มีเป้ด้วยนะคะ โอ้ยสวยสวย มีแต่กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ฉาดแบบเห็นไม่ค่อยชัดค่ะ สวยมาก เป็นดอกไม้เลย แล้วก็ คือไซส์คือบานได้ที่ค่ะทุกคนจ๋า นี่ ดูชัดๆค่ะ ขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาส้มจะแพง ตอนนี้คือแพงในบรรดาเห็ดมันปู เห็ดดำ เห็ดดำขาส้มจะแพงสุดค่ะ ดูความเป็นดอกไม้ของเขาจ้า โอ้ย โอ้ย เริ่มดอกหนักกว่าขานะคะ นี่ มันก็จะล้มค่ะ วันที่สามสาวหาป่าแตกมานะคะ นุชเป็นคนเก็บเห็ดดำได้ ตรงไหนก็ไม่รู้วันไม่เห็นกับน้องเลยนะคะ ส่วนวันนี้วันได้เก็บแล้วจ้า น่าจะได้เป็นกิโลอยู่นะ ส่องให้เห็นความเป็นขาส้มสะท้อนแสงนะคะ มันจะอร่อยกรุบกรอบค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เห็ดดำทัดคันตาแรนเนี่ย มันจะมีกลิ่นค่ะ แต่อันนี้คือไม่มีกลิ่น อร่อยค่ะ เอาไปผัดเนยใส่เกลือพริกไทยแค่นั้นโชคดีอีกวันแล้วค่ะ เราได้ขายแน่นอนค่ะ ทีนี้เพราะว่ามันเยอะนะคะ ดูค่ะ ดูความขาสวย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันชอบเกิดกับหญ้าแบบนี้ค่ะ ความขาสวยของ กลุ่มเห็ดทำเป็ดสีทอง หรือว่าเห็ดแตรสีทองขาสีส้ม ขออนุญาต ล้วงถุงอีกก่อนเด้อ ตอนนี้ถุงเราเพียบค่ะทุกคน สวยมาก ดูเด้อ วันจะให้ดู ตรงนี้คือบานเป็นดอกไม้ค่ะ สวยกว่าคลิปเมื่อวานอีกค่ะ นี่ อุ้ย นี่ค่ะ ทรัมเป็ตสีทอง หรือเห็ดดำขาส้ม โอ้ย เขามีชื่อเรียกเยอะกัน เรียกจนวันเรียกงงค่ะ จริงๆมันคือทรัมเป็ต Rödgul Trumpet แปลเป็นภาษาไทยก็คือทรัมเป็ตสีทองแดงค่ะทุกคน นี่สีทองแดงนะคะ สวยมาก เป็นดอกไม้เลย โอ้ย โชคดีจังเลย ไปก่อนเราแล้วคุณลุง วันว่าจะไปถ่ายจุดที่มันกรีดว้าวเมื่อกี้นะคะ มองไปข้างในเหลืองมาก น่าจะไม่ทันคุณลุงค่ะทุกคน นี่คือความน่ารักของแกนะคะ คือตอนนี้แกเริ่มเกษียณอายุค่ะ จริงๆแล้ว ฮะ อุ้ย Ja, det är så, jag väntar, vänta mig. Is so big, ikke sant? Ja, jeg titta og jeg så med deg när du kom. Jeg titta for din list. แกบอกว่าเธอรีบมา เยอะมากนะคะ โอ้ย ทุกคนจ๋า โอ้ย สวยมาก โอ้โห มันบาน มันบานแบบได้ที่